สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการขยายพันธุ์ชะอมแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆแบบไม่ยุ่งยากเลยเนาะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเผื่อบางคนมีชะอมอยู่ ต้นสองต้นแล้วอยากจะขยายพันธุ์ไว้กินเอง เราก็ทำได้ค่ะเราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ เขาเนาะต้นหนึ่งก็10 กว่าบาท20 บาทแล้ว เขาเนาะ ขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมา แนะนำเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อต้นเราตัดต้นเลยค่ะ ตัดต้นชะอมเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะขนาดนี้นะคะ จะยาวจะสั้นก็ได้ค่ะ เพราะบางคนอาจจะตัดต้นทิ้งเนาะตัดแต่ง เราอยาก ตัดแต่งแล้วก็ไม่ให้มันเสีย ประโยชน์เราก็เอาต้นมา ชำไว้ ก็ตัดมัน นี่ กิ่งมันที่เราเลือกนะคะเพื่อนๆถ้าตรงโคนเนี่ยคือมัน จะแก่ไปหน่อยแม่ตะวันก็แนะนำเอา คือไม่ต้องแก่มากเนี่ยค่ะประมาณเนี้ย นะคะ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่ให้อยู่ อย่างนี้นะคะเนี่ย ถ้าโคนใหญ่ๆเนี่ยคือแก่ไป นะคะ ขนาดนี้ก็แล้วกันมันจะได้แตก ยอดเร็วหน่อย จากนั้นเราก็มาพรวนดินค่ะ เนี่ย พรวนดินให้มัน ร่วนนะคะ เนี่ย เป็นดินตรงไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยตามตรงไหนก็ได้ที่มีป่าหญ้าหรืออะไรก็ได้ค่ะเนี่ยเราพรวนให้ร่วนๆเลยแล้วเราก็ ต้นมาเสียบนี่ค่ะเราต้องเอาโคน นะคะอย่าไปเอายอดมันนะ เนี่ยค่ะเสียบไป เสียบแล้วเราก็รดน้ำทุกวันนะคะให้มันมีความชื้น เดี๋ยว2อาทิตย์ขึ้นไปอะค่ะ 2-3 อาทิตย์มันจะเริ่ม แตก ชะอมมันจะแตกยอดก่อนแล้วก็จะออกราก ช้าฝ่ายอดยอดจะแตกขึ้นก่อน นะคะยอดมันจะ ออกก่อนราก แล้วเดี๋ยวเวลาที่มันออกรากแล้วเราก็ เอาเสียมมาแซะไปปลูก เนี่ยค่ะไม่ต้องไปลงทุนซื้อ ถุงซื้ออะไรเลย เผื่อเราตัดแต่งมันเนาะปีหนึ่งเราก็ทำไว้ เพื่อไม่ให้มัน เสียต้น ดูอันที่แม่ตะวันทำไว้นะคะนี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ2อาทิตย์ขึ้นมันก็แตกเต็มเลยเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยว อีกพักหนึ่งตอนนี้รากมันกำลังเจริญเติบโต ให้รากมันยาวหน่อยหรือจะเอาเสียมมาแซะแล้วเราก็ไปปลูกได้ นี่ค่ะเพื่อนๆ แตกเต็มเลยนะคะ ถ้ากิ่งไหนยังไม่ออกก็ใช้เวลาหน่อยเนาะ เราออกให้อยู่แล้วถ้า100กิ่ง ก็ออกให้เรา 80% นี่ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ 80-90% เนาะเพื่อนๆดีกว่าเราไปทิ้งกิ่งมัน มาดูยอดดีคะเนี่ย แม่ตะวันก็คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับ การปลูก ชะอม เผื่อใครจะเอา ไปทำเป็นแนวเกษตรสวนชะอมเนาะ แล้วก็มาเสียบไว้เลยแล้วเราก็รดน้ำทุกวันนะคะให้มีความชื้น ชื้นนะคะไม่ใช่แฉะ ให้มีความชื้นทุกวันแต่ไม่ใช่ว่าแฉะน้ำขังนะชะอมไม่ชอบ เราก็รดน้ำให้เขา นะคะ แล้ว2-3อาทิตย์ขึ้นนะคะเขาจะแตกยอดเขาจะแตกยอดก่อนเต็มเลยแล้วรากเขาจะ เริ่มออก ใครที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่กดติดตาม และไม่ได้กดติดตามแม่ตะวันก็ขอขอบคุณมาก แม่ตะวันก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรค่ะ แนวความรู้ทั่วไปด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอขอบ